สวัสดีครับ เราก็อยู่สถานีอวกาศ เราไม่ใช่สถานีอวกาศ เราอยู่นอกอวกาศ ตอนนี้เหมือนเราจะมาแบบ อาศัยอยู่นี่เพื่อ สร้าง ใช่ ไม่รู้ว่าสร้างอะไร นี่มีพนักงานมาเพิ่ม เหมือนจะเป็นเครื่องที่ทำให้ผลิตน้ำมันเร็วขึ้น ชึบ ชึบ ยิ่งมีคนเยอะยิ่งผลิตเร็วขึ้น มา เอามา จงเอาน้ำมันมาให้ฉัน ฉันจะได้ใช้ไปทำอย่างอื่น นั่นแหละ ขอบคุณมาก เอ้ย เอามาอีกคน จะได้ผลิตเร็วๆ ไป รีบทำงานกัน อย่าอู้ เร็วเข้า วิ่ง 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 เร็ว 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 วิ่งเร็วเข้า วิ่งเร็วเข้า มาอีกคน ปื๊ด เร็วขึ้นแล้วคราวนี้ เราก็จะได้เอาน้ำมันไปใส่ยาน แล้วเราก็ จะได้อะไรก็ไม่รู้ อาจจะได้กลับ เหมือนมีคนเหนื่อย ปื๊ด อีก2อัน เอามา โอเค ไปละ ขอบคุณมากที่ช่วย ไป กลับโลกกันดีกว่า ไปแล้ว บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายใคร เราอยู่ดาวอังคารไม่ใช่ โอ้ เรามาที่ไหนอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย ติด อ๋อ ไม่ได้ติด ตกใจ นึกว่าติด เมื่อกี้แบบ หัวใจนี่แบบเต้นตุบตับตุบตับเลย แบบอารมณ์แบบเมื่อกี้ติดเหรอ ไม่จริงใช่ไหม อ๋อ มีอาณาเขต นึกว่าไม่มี นึกว่าแบบไปได้เรื่อยๆ ไร้ที่สิ้นสุด ปึ๊บ ตรงนู้นคือไม่มีอะไร ที่มีตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นร้านค้านะ ที่ต้องการ5น้ำมัน ชึบ โอเค เอามา ปื๊ด ไหนขอลองหน่อยสิ ร้านค้า มา เหมือนจะเป็นการอัปเกรด อ๋อ อัปเกรดให้เราเร็วขึ้น อ๋อ มีล้อ ต่อไปเป็นการอัปเกรดให้มีสายพาน เพื่อที่จะ ลำเลียงน้ำมันใช่ไหม ลำเลียง เอ้า ต้องการน้ำมัน5ขอลองหน่อยสิ คือ อ๋อ เอาไปผลิต เป็นก้อนอะไรสักอย่าง เอาไป ชึบ ส่วนเราก็มาตรงนี้ แล้วก็ ไปเอานี้ 6 อัน โอเค ปึ๊บ เอานี้ โอ้ แข็งแรงยังเลย ไหนนี่มันช่างแข็งแกร่ง ชึบ รออีกอันนึง มาเร็วเข้า อย่าช้า ไปไปไป อีกอันเดียว จะได้กลับบ้านกันแล้วทุกคน ไม่ใช่สิ จะได้ไปสำรวจที่อื่นกันแล้วทุกคน เร็วเข้า โอเค ไปกันดีกว่า ไปขึ้นยาน โอเค ไปสำรวจอีกดาวกันเถอะ โอ้ นี่ฉันอยู่ที่ไหน โอเค ต้องการ10แล้วก็5 5เหมือนเป็นแร่อะไรสักอย่าง ฮึบ โอเค ไป จ้างคนเพิ่ม มาเลย พากันเข้ามา ช่วยๆกัน อย่ากินแรงเข้าใจไหม แล้วว่าแต่เรามาทำอะไรที่นี่ อย่าบอกนะว่ามาผลิตน้ำมัน ไม่จริงใช่ไหม 10 7 8 9 10 เก็บได้กี่อัน 11ไหม อึ๊บ 11 2 น่าจะได้20อัน เร็วเร็วเร็วอย่าช้า อ๋อ ไม่ได้ ได้15อัน โอเค ไม่เป็นไร ดีอยู่ ดีอยู่ ฮึบ ปื๊ด ว่าแต่มันต้องการเท่าไหร่นะ ต้องการ10อันกับ5โอเค ปื๊ด โอเคเสร็จสิ้น อ่ะนี่เอาไปเลย เรียบร้อยอุ๊ยมีพื้นที่เพิ่มเติม มันคืออะไร น่าสนใจจริงๆ อ้าวได้4อันล่ะ หน้านี้ มาดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไร เอาไป โอ้ มีผลไม้ด้วยคราวนี้ เอาละ ยิ่งไกลยิ่งมีของเยอะ ฮึบ ปื๊ดปั๊บ ชืบ ปื๊ด ฮึบ ฮึบ โอเคไป ปื๊ด น้ำมัน5โอเค ปื๊ด ไปไปไป let's go เอาละเริ่มมีคนเหนื่อยแล้วแบบโอ้ไม่ไหวแล้วครับ ฮึบ คือไม่ไหวแล้วเราเริ่มหมดแรงกันแล้ว ฮึบ อ๋อ คนที่เหนื่อยสามารถเอาผลไม้ให้กินได้อ๋อ อ๋อแบบนี้นี่เองอ๋อไม่น่าล่ะ ก็ว่าอยู่มีไว้ทำอะไร ถ้าเกิดไม่มีประโยชน์มันก็คงจะไม่ให้สร้าง อย่างนี้นี่เอง อ๋อสามารถอัปเกรดได้อ๋อ ใช้ได้นี่ ชึบ ปึ๊ด จะบอกนะว่าเราต้องไปนี่อ๋อ โอเค เหนื่อยกันแล้วเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ฉันจะเอาสตรอเบอรี่มาให้กิน เพื่อเป็นการให้พวกนายเพิ่มพลัง นั่นแหละ เยี่ยมมาก จะได้ทำงานให้ฉันได้ ฉันต้องการพวกนายนะ ชึบ อีกหนึ่งอัน เอามา อ๋อ เก็บได้ 10 ต่อไปมีอะไรไหมเนี่ยให้อัปเกรด อู้ ยังมีอีก ว้าว คราวนี้น่าจะเป็นที่ขุดน้ำมันเร็วขึ้น โอเค แหม่อัปเกรดไปแล้วเรียบร้อย เป็นการอัปเกรดน้ำมันนะ ชึบ เราอยากรู้อย่างไรว่าถ้าเกิดเราเอาอันนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่า อ๋อ มีคนเพิ่ม อ๋อ ชึบ อย่างนี้นี่เอง โอ้ เรามีแรงงานเพิ่มอย่างนั้นแหละ ดีเยี่ยมไปเลยอะ ต้องการ 15 อัน รู้สึกสงสารมากเลยนะเนี่ย แต่ทำไงได้ เราก็ต้องใช้จริงๆไงนะ 20 อัน เอามา อยากรู้จังเลยว่าจะผลิตน้ำมันได้เร็วขนาดไหนกันเชียว ชึบ ปื๊ด เอาไป ปื๊ด อู้ยังมี 25 เยอะไปไหนเนี่ย เอาไป ขอดูซิว่าจะผลิตได้เร็วแค่ไหน เขาเรียกว่าการทดสอบ เก็บมา โอเค เอาไป ไอ้นะ สตรอเบอรี่เกิดช้าอย่างเลย เอาไป เราต้องใช้ 27 อัน เยอะนั่นเนี่ย โอเค ใกล้ได้กลับบ้านแล้ว โอเค ได้กลับบ้านแล้ว ไป กลับบ้านกันดีกว่าทุกคน ว้าว ไปแล้ว อ่ะ ฮึบ ฮึบ โอเค เราก็จะขอตัดเอาไปตอนที่แบบใกล้ๆเสร็จเลยนะ ก็ถือว่าเป็น ดาวสุดท้าย อ่ะ โอเค ไป โอเค ก็อัปเกรดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่กับดาว ไปอีกดาวหนึ่ง ก็ที่มีอัปเกรดก็จะเป็นโรงปลูกสตรอเบอรี่ ที่แบบว่าจะช่วยเพิ่มพลังงานของนักวิ่งของเรา แล้วก็ที่แปรรูป ใช่ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว ไปอีกดาวกันเถอะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะ เกมนี้ค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะเลย ยิ่งไปดาวไกลๆก็น่าจะยิ่งได้ใช้เยอะกว่านี้นะ ตอนนี้มันยังเห็นว่าแบบใช้นิดเดียว แต่พอไปไกลๆปั๊บ มันจะใช้เวลานานกว่านี้ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย